ถึงขนาดที่ว่า <coughs> ถ้าจิตเราเสื่อมแล้วคราวนี้เราต้องตาย เป็นอื่นไปไม่ได้เพราะเราเข็ดหลาบพอแล้ว มันตายด้วยกันกับคำบริกรรมกับสตินี้เท่านั้นคือเวลาสติ กับคำบริกรรมปิดช่องมันที่มันจะคิดปรุงนะให้คิดกับพุทโธ ไม่ให้คิดไปอะไรเลย โอ้มันตกนรกทั้งเป็นนะ วันหนึ่งวันแรกนี่หนักมากที่สุด วันสองจะมีเบานิดหน่อย <coughs> พอวันสามวันสี่ไปแล้วที่นี่ รู้คุณค่าแล้วนะที่นี่ จนกระทั่งคำบริกรรมพุทโธนี้กลมกลืนเป็นอันเดียวกันกับความรู้คือใจ นึกยังไงก็ไม่ออกหายเงียบเลยมีแต่ความรู้ละเอียดอยู่นั้นให้สติอยู่กับความรู้ที่เด่นๆอยู่นี้ต่อไปมันก็สร้างฐานขึ้นมา <coughs> ความแน่นหนามั่นคงของใจค่อยเริ่มขึ้นเริ่มขึ้นจนกระทั่งจับได้ชัดเจนมาอ๋อที่จิตของเรา <coughs> เสื่อมนี่เพราะขาดคำบริกรรมแน่นอน ออกจากนี้แล้วก็ เข้าสู่นั่งสมาธิตลอดรุ่งเลย12 13 ชั่วโมง นั่ง <coughs> แบบตายตัวเอาซะก้นแตกเลอะเลยบางทีเลอะก็เลอะถ้ากิเลสยังไม่แตกกูไม่ถอดเสื่อมนี้เหมือนกัน หาวิธีใดก็มีแต่เจริญแล้วเสื่อมเจริญแล้วเสื่อม <coughs> มันหมดทางจะไปแล้วก็ จึงหันเข้ามาถึงเรื่องคำบริกรรม เราไม่ได้บริกรรมมีแต่ตั้งสติจ่อดูจิตมัน เคลื่อนไหวไปไหน อาจเผลอได้แหละมันถึงได้เสื่อมได้วะ <coughs> ทีนี้จะมัดมันด้วยสติ ไม่ให้เผลอเอาจุดนี้ทันวางนั้นนะ <coughs> ลงในจุดนี้เลย นี่พอมันสดๆร้อนๆที่ถึงแล้วมาพูดอยู่เรื่อยๆ <coughs> พอลงใจแล้วว่าเพราะเราไม่มีคำบริกรรมที่นี่จะเอาคำบริกรรม กับสติจ่ออยู่กับใจไม่ให้ยอมมันคิดไปไหนเลย เรียกว่าไม่ให้คิดอะไรทั้งนั้นเลยให้อยู่กับนี่เอาเป็นกับตายก็อยู่ที่นี่ นี่เอากันนะลงใจแล้ว <coughs> ไม่มีทางไปแล้วตัดสินใจลงจิตคำว่า <coughs> บริกรรมกับสติที่จะให้ติดแนบกันตลอดจะไม่ยอมให้เผลอเลย จนกว่าเหตุการณ์อะไรที่ควรจะเผลอของมันมีเหตุการณ์ไม่มีทางตำหนิตนได้นั่นแหละ ในระยะนี้จะเอาแบบนั้นทีเดียว <coughs> แบบ จับติดเลย ทีนี้ก็พอลงใจปั๊บแล้วก็มันเหมือนกับนี่นะเทียบใจของเรามันเป็นอย่างนั้นนะ มันเทียบเหมือนกับว่า คอยสัญญาณกันระหว่างคู่ต่อสู้จะต่อยกัน พอระฆังดังเป่งนี่ก็ฟัดกันเลย นี่ก็เพราะว่าเอานะกันเหมือนระฆังดังเป่งนี่ก็สติกับจิตกับคำบริกรรมติดแนบตรงนี้เผลอไปไม่ได้เลย เอาเป็นกับตายก็อยู่นี่ทั้งวันทั้งคืนไม่ให้เผลอเลยจริงๆนี่นะเอาขนาดนั้นนะ <coughs> ไม่ยอมไม่เผลอเลยเจ้านี่ทุกข์มากนะ <coughs> ตอนที่บังคับคือ อันเนี้ยกิเลสอารมณ์ของกิเลสมันผลักดันขึ้นให้คิดให้ปรุงเนี่ยคือกิเลสเข้าใจไหม ที่มันคิดเรื่องนั้นปรุงนี้เป็นทางออกของกิเลสไปกว้านเอาไฟมาเผาเรา ที่นี่พอสติกับคำบริกรรมปิดตึกไม่ยอมให้ออกมันเคยออกมันไม่ยอมให้ออกมันก็ซัดเรา นั่นที่ จะเป็นจะตายจริงไม่ใช่เล่นนะ แต่ทางนี้มันไม่ถอยไม่มีถอยมันตายด้วยกันกับคำบริกรรมกับสตินี้เท่านั้นเป็นอื่นไปไม่ได้ เมื่อระฆังดังเป่งแล้วซัดเลย ตั้งแต่ขนาดนั้นฟาดทั้งวันเผลอไปไหนจุดไหนไม่มี ติดกันตลอดเลยขนาดนั้นนะจึงว่าเอาจริงเอาจังยังบอกแล้วเนี่ย ไม่ยอมให้เผลอเลยเจ้า เวลาจะนอนก็หลับ กับนั่นแหละกับบริกรรมหลับพอตื่นขึ้นพับกลับปุ๊บเลย เรื่อย วันแรกนี่แหมแทบเป็นแทบตายแต่มันไม่เคยสนใจกับความเป็นความตาย ยิ่งกว่าสติกับอันนี้กับคำบริกรรมนี้จะเผลอไม่ได้ว่างั้นเถอะ วันแรกเต็มเหนียว คือจิตที่มันคิดมันปรุงเนี่ยนี่แหละเรื่องกิเลสให้เข้าใจเราไม่ทราบว่ากิเลสคือมันอยากคิดอยากปรุงเปิดทางให้มันมันก็คิดทั้งวันมันก็กวนเอาเรื่องราวเข้ามาเผาเจ้าของทั้งวันทั้งวัน ไม่มีธรรมเข้า คัดค้านต้านทานกันบ้างเลยมันก็สนุกสนาน คิดปรุงขนฟืนขนไฟมาเผาเรา เราจะทราบได้อย่างชัดเจนก็คือเวลาสติ กับคำบริกรรมปิดช่องมันที่มันจะคิดปรุงนะให้คิดกับพุทโธ ไม่ให้คิดไปอะไรเลยเปิดทางให้กับพุทโธอย่างเดียวไม่เปิดทางให้ทางกิเลสว่างั้นก็เอาพุทโธเอาให้บริกรรมพุทโธพุทโธเอาคิดปรุงปรุงกับพุทโธไม่ให้ปรุงกับเรื่องอะไรเลยสติจ่อ นี่โอ้ยสูงมากนะ มันก็สบจังหวะนั่นแหละ เป็นเวลาที่พ่อแม่ครูอาจารย์มั่นไป เผาศพพ่อแม่ครูอาจารย์เสานะเราอยู่คนเดียว มันเลยพอดีกันเลยนะคนเดียว ทั้งวัน ไม่มีเผลอเลย เอาลองอีกวันไหนก็เอา อยู่อย่างนั้น <coughs> ไม่ยอมให้เผลอเลย วันแรก2 วันนี้หนักมาก <coughs> พอดันไว้ไหมมันออกจากช่องพุทโธพุทโธ ช่องเดียวช่องเดียวนี่แหละกิเลสเวลามันออกไม่ได้ มันไม่ก็สร้างไม่สร้างทุกข์ให้เรา คำบริกรรมนี้เป็นสังขารเป็นความคิดเหมือนกันก็ตามเป็นความคิดของทางธรรม ก็เปิดทางให้ธรรมเดิน ปิดทางกิเลสไม่ให้มันเดิน เปิดทางของธรรม <coughs> พุทโธพุทโธเป็นคำบริกรรมเป็นความคิดความปรุง แต่เป็นความปรุงของธรรมล้วนๆกับสติคุมงานอยู่ตลอด <coughs> หนักเบาขนาดไหนไม่สนใจ ไม่ให้เผลอเท่านั้น มีอย่างเดียว โอ้มันตกนรกทั้งเป็นนะ แต่มันต้องคำมันไม่มีถอยกันเลย มันจะเป็นยังไงก็ไม่มีคำว่าเผลอบางงั้นเถอะนะเป็นกับตายก็ให้ไปด้วยกันเลย <coughs> วันหนึ่งวันแรกนี่หนักมากที่สุด วันสองจะมีเบานิดหน่อย <coughs> พอวันสามวันสี่ไปแล้วที่นี่ รู้คุณค่าแล้วนะที่นี่ รู้คุณค่าแล้ว ความผลักความดันไม่รุนแรงแต่ความสงบของใจกับทั้งที่บริกรรมมันแล้วมันสงบมันเย็นอยู่ภายในขึ้นมาขึ้นมาเรื่อยเรื่อย นั่น <coughs> นี่ก็ยิ่งแน่ คำว่าเสื่อมว่าเจริญนี่ไม่เอามาคิด คือมันเคยเสื่อมมาซะจนพอ บังคับเท่าไหร่ ไม่ให้มันเสื่อมมันก็เสื่อมอยู่ต่อหน้าต่อตา <coughs> ทั้งที่เสียใจเต็มที่ไม่อยากให้เสื่อมมันก็เสื่อม คราวนี้พอได้คำบริกรรมแล้วปล่อยหมดเอาจะเสื่อมก็ให้เสื่อมไป เอาเจริญก็ให้เจริญไปไม่สนใจกับคำทั้งสองนี้ ยิ่งกว่าไม่ให้เผลอสติเอาอันนี้แหละว่า <coughs> นี่แหละฟังให้ชัดนะพี่น้องหลายกิเลสกับธรรมรบกันดังที่ว่า <coughs> ที่แรกมีแต่ทางของกิเลสออกด้วยมันสร้างความทุกข์ให้เรา จิตเจริญแล้วเสื่อมเจริญทั้งที่มีสติ บังคับอยู่ก็สู้มันไม่ได้มันเผลอไปจนได้จนทำจิตให้เสื่อม <coughs> จนบังคับกันไม่ให้ออกเลยเจ้า <coughs> นี่พอนั้นแล้วจิตค่อยดีขึ้นดีขึ้น พอคำบริกรรมนี่ มันได้ที่ของมันแล้วนะคำบริกรรมพุทโธพุทโธนี้ละเอียดเข้าไปละเอียดเข้าไป จนกระทั่งคำบริกรรมพุทโธนี้กลมกลืนเป็นอันเดียวกันกับความรู้คือใจ ทีนี้บริกรรมพุทโธไม่มีเลยอ้าว ยังไงเป็นอย่างนี้ที่นี่วะ <coughs> ก็มันไม่เคยเป็นนี่ แต่ก่อนเราก็บริกรรมมาละเอียดละออเราไม่มีคำว่าเผลอที่ตรงไหนแล้วมันเป็นไป มันหมดไปได้ยังไงคำบริกรรมพุทโธไม่มีเลยนึกยังไงก็ไม่ออกหายเงียบเลยมีแต่ความรู้ละเอียดอยู่นั้น <coughs> นึกพุทโธยังไงก็ไม่ออกรู้ชัดว่าไม่ออกไม่มี เนี่ยทำยังไงดีวะ จิตเราก็ไม่ได้เผลอตลอดไปถึงจน ไม่มีคำบริกรรมเลยแล้วก็ไม่เคยเผลอมันเป็นยังไงนะ มามีงงนั้นนิดหนึ่ง <coughs> เอา มันไม่มีก็ไม่ต้องเอาว่า ให้สติอยู่กับความรู้ที่เด่นๆอยู่นี่บริกรรมไม่ได้แต่ความรู้นี่มีอยู่นี่ละเอียดให้สติจ่ออยู่ตรงนั้นนั่น คือให้สติควบคุมความรู้นั่นแทนคำบริกรรมเพราะคำบริกรรมไม่มีแล้วหายไป <coughs> บังคับอยู่นั่นแหละเอามันเป็นยังไงดู อันนี้พอได้จังหวะ แล้วมันก็เหมือน คนตื่นนอน พอมันคลี่คลายมาเรียกว่าตื่นนอน พอจิตคลี่คลายออกมา สงบที่ละเอียดนั้นแล้ว คิดพุทโธปรุงพุทโธพุทโธปรุงปรุงพุทโธได้พอได้ก็เอาพุทโธเข้าแทนเลยทีนี้ เอาไปอีกอย่างนั้นจนกระทั่งมันลงเต็ม มันละเอียดเต็มที่มันแล้วมันก็ไปหมด ทีนี้เราก็รู้วิธีแล้วเอาหมดก็หมด แต่สติ จะให้อยู่กับความรู้แทนคำบริกรรมเอาอย่างนั้นเลยต่อไปมันก็สร้างฐานขึ้นมา <coughs> ความแน่นหนามั่นคงของใจค่อยเริ่มขึ้นเริ่มขึ้น จะมีความดีดความดิ้นไอ้กิเลสที่ตัวมันฟัดมันเหวี่ยงแล้วนั้นเบาไปเบาไปมีแต่ความสงบเด่นขึ้นเด่นขึ้น <coughs> มาเด่นขึ้นมากๆแล้วก็ไปถึงขั้นที่ว่า มันเจริญอยู่ได้เพียง 2-3 คืนอยู่ตรงนั้น พอจากนั้นแล้วก็ เสื่อมลงอย่าง ห้ามอะไรไม่ได้เลยลงสุดขีด ยังเหลือแต่อีตาบัว โอ้กับความเสียอกเสียใจ แล้วตั้งขึ้นมาอีกไปขึ้นถึงแค่นั้น ไปลงอีกทีนี้เวลาคราวนี้มันไปถึงนั่นแล้ว ไม่กังวลเอาเสื่อมไปมันเคยเสื่อมตรงนี้แหละ อยากเสื่อมก็เสื่อมไป เอาเจริญก็เจริญไปจะไม่เป็นอารมณ์ยิ่งกว่า ไม่ให้จิตเผลอจากคำบริกรรม ถึงนั้นแล้ว อยู่กับคำบริกรรมเอาจะเสื่อมก็เสื่อมไปเจริญเจริญไปสุดท้ายไม่เสื่อม พออยู่นั้นแล้วอยู่ เอาจะเสื่อมก็เสื่อม เราทอดอะไรตายอยากหมดแล้ว แต่คำบริกรรมนี้ ไม่ให้เสื่อมต่อไปก็แน่นหนามันคงขึ้นถึง ขั้นที่ควรจะเสื่อมไม่เสื่อม แล้วก็แน่นหนามันคงยิ่งขึ้นยิ่งขึ้นเรื่อยแต่ก่อนมันถึงนั่นแล้วสามคืนแล้ว เสื่อมสามคืนเสื่อม ทีนี้คราวนี้ไม่เสื่อม ขึ้นเรื่อยเรื่อย จนกระทั่งจับได้ชัดเจนมาอ๋อที่จิตของเรา <coughs> เสื่อมนี่เพราะขาดคำบริกรรมแน่นอน ทีนี้ไม่มีทีนี้เมื่อมีคำบริกรรมติดแนบสติติดแนบอยู่ตลอดเวลาแล้วจึงไม่เสื่อม จับอันนี้ไว้อีกแล้ว เอากันเรื่อยไป จนกระทั่งจิตนี้เด่นดวงเลยที่นี่ นี่แหละมันก็รู้ของมันเอง พอจิตเด่นดวงความรู้นี้เด่นเด่นเด่นฐานของความรู้ที่เป็นความแน่นหนามั่นคงอยู่ภายในจิตนี้ก็เด่น ทีนี้ จะบริกรรมหรือไม่บริกรรมมันก็เด่นอยู่นั่นเองที่เอาสติจับนี่มันเปลี่ยนของมันอย่างนี้นะคำบริกรรมเนี่ยมันเปลี่ยนของมันอย่างนี้เอง จะบริกรรมหรือไม่บริกรรมความรู้นี้ก็เด่นอยู่นี่ที่เอาสติจับกับคำ กับจิตที่เด่นรู้ๆเด่นๆนี้ไว้เลยก็แทนคำบริกรรม เอาอีกมันก็ขึ้นของมันอีกนะถูกต้อง <coughs> นี่เราพูดถึงเรื่องการฝึกหัดจิตคือความผลักดันอยากคิดอยากปรุงเป็นเรื่องของกิเลสทั้งมวล ปิด ช่องนั้นแล้วเปิดช่องพุทโธ คำบริกรรมของธรรมเป็นช่องของพุทโธออกเดิน ช่องของกิเลสออกเดินปิดไว้ให้ออกเดินแต่ช่องของธรรมคือพุทโธพุทโธ นี่เวลา ออกทางช่องของธรรมไม่เสื่อมเลยสิ สั่งสมกำลังได้กำลังได้จนกระทั่งจิตแน่นปึงเลยเจ้า เป็นแบบเก่าที่เคยเป็นมา ที่มันเสื่อมคราวก่อนนั้นเป็นอย่างนั้นเป็นอย่างนั้นก็ไม่ได้ไว้ใจมัน มันเคยดัดสันดานมาแล้วจะจ่อมันตลอดเลยจ่อ มันก็แน่นนะมันคงขึ้นเรื่อยเรื่อย ถึงขนาดที่ว่า <coughs> ถ้าจิตเราเสื่อมแล้วคราวนี้เราต้องตาย เป็นอื่นไปไม่ได้เพราะเราเข็ดหลาบพอแล้ว มันอาจจะตายทางใดทางหนึ่งก็ได้นะ นิสัยอันนี้มันเป็นได้ <coughs> จากนั้นมันก็พุ่งของมันเรื่อยเรื่อย